มันเป็นตัวที่ยังไงซื้อมาได้ก็จะไม่บ่นจริงๆ อ้าวชิบหายไม่ปิดเฮ้ยอะไรวะทำไมมันเป็นลอยๆ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่แอบเมียเล่นโมเดลที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูเป็นโมเดลที่ผมรอคอยมากเลยตัวนี้เลยครับ Astro Boy น้องๆหลายคนอาจจะแบบไม่ทันตัวนี้คือไอตัวเนี้ยมันมีหลายชื่อมากจะเรียกว่าแบบเจ้าหนูปรมาณูเจ้าหนูอะตอมหรือจะเรียก Astro Boy ก็ได้มันเป็นตัวละครที่ผมแบบชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเคยได้ดูการ์ตูนแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวหุ่น Astro Boy เนี่ยมีอายุแทบจะประมาณแบบ 60-70 ปีได้แล้วมั้งไอคนเขียนการ์ตูนเรื่องนี้คือมันเป็นการ์ตูนที่แบบเก่าแก่มากๆแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นของค่าย Bisway ข้างกล่องเขาจะเขียนไว้เลยว่า The Real Series กล่องด้านหลังก็แบบสวยงามเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่าว่าข้างในมันจะเป็นยังไงและในกล่องใหญ่ก็มีกล่องเล็กอีก2กล่องนี่เลยทางนี้เลยเป็นกล่องตัว Astro Boy ที่เป็นหุ่นส่วนทางนี้เป็นกล่องที่เป็นตัวกระสวยซึ่งไอของค่ายเนี้ยมันสามารถซื้อ Astro Boy แยกก็ได้นะหรือจะซื้อเป็นเซตพร้อมกล่องก็ได้ซึ่งอันเนี้ยผมซื้อเป็นเซตมานี่แล้วก็ผมมีทริคอีกอย่างหนึ่งทุกคนในการขอแฟนซื้อของเล่นคือจริงๆแล้วตัวเนี้ยผมเนี่ยเคยไปญี่ปุ่นแล้วผมก็เลยซื้อกล่องเล็กมาก่อนแบบนี้กล่องเล็กน่ารักหยิบติดกระเป๋ามาราคาไม่แพงมากพอได้เห็นได้ก็แบบเฮ้ยตัวเนี้ยน่ารักแบบได้ชอบพอถ้าแฟนเราชอบเนี่ยเราก็จะมีข้ออ้างในการที่ซื้อตัวใหญ่ขึ้นได้ผมเรียกโมเดลพวกนี้ว่ามันเป็นโมเดลโซนสีเขียวซึ่งไอโซนสีเขียวเนี่ยมันคือโซนที่ยังไงซื้อมาแฟนชอบแน่นอนฉะนั้นเราจะสามารถซื้อของเล่นได้โดยที่แฟนไม่ด่า มาโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาแกะไอตัวนี้ก่อน นี่ข้างในโอ้ มีอะไรมาให้บ้างเนี่ย แพ็กเกจจิ้งแบบว่าข้างในก็ดูดีเนี่ยเวลาถ้าสมมุติว่าแบบงานที่มันแบบมันมีสายรัดมามันรู้สึกได้มาตรฐานเว้ย นี่เฮ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าตัวแบบว่าไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวขอแกะอันนี้ก่อน ไม่รู้ว่าเขาให้อะไรมาด้วยนี่ มันเป็นก้านสีดำอะไรก็ไม่รู้ว่าอยู่ในซองเหมือนเอาไว้แบบทากาวหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่ก็เอาไว้แงะชิ้นส่วนเวลาที่มันประกบอะ
ก็อาจจะใช่นะคู่มือตัวนี้มันมีไฟด้วยนะมันก็สามารถเปิดไฟโชว์ได้เดี๋ยวเราลองประกอบเลยดีกว่าชิ้นแรก นี่เป็นฐานนี่ก็มีเหมือนแบบปุ่มที่เอาไว้ให้แบบ Astro Boy ยืนอ่ะโอ้ หุ่นหนักเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เท่มากจะแกะยังไงวะเนี่ยหรือว่าไอ้ไม้อันนั้นน่ะมันเอามาให้แงะจริงๆแกะเปลี่ยนได้หมดนะเนี่ย The Real Series จริงๆอ่ะสมจริงมากๆอ่ะคือข้างในเฮ้ยมันทำได้แบบละเอียดมากนะข้างในก็สามารถแกะได้หมดเลย นั่นไง มันเป็นเหล็กทุกคนมันไม่พังง่ายๆแต่มันก็ไม่ควรทำหล่นแต่มันก็ไม่ควรทำหล่นเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นรอย ข้างในมันก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนหุ่นยนต์อะโครงหุ่นยนต์ต่างๆมีสวิตช์
ไม่เดี๋ยวรอ
อุ้ย ตรงตาเราเห็นได้ชัดเลยตรงหัวใจและมีตรงขาเป็นเหมือนแบบพลังงานอะเฮ้ยเจ๋งมากตอนนี้คือเราไม่รู้วิธีปิดมันนะทุกคนเสียบกลับเข้าไปมันจะปิด อ้าวชิบหายอ้าวชิบหายไม่ปิด
อ๋อมันไอ้พวกนี้มันดึงแล้วดึงเลย
ดึงแล้วดึงเลยฮะ
มันมีปุ่มให้กดว่าตรงหัวใจอะไรอย่างเงี้ย อ่า
อ๋อ เชี่ยแพนด้ามึงฉลาดนะเนี่ยมันคือปุ่มเปิดปิดตรงหัวใจทุกคนแล้วเราก็สามารถกดไฟได้ ก็จะมีไฟนี่อย่างที่บอกเป็นที่ตาแล้วก็มีหัวใจแล้วก็ขาสองข้างดูแบบทำดีมากเลยอะเอาหุ่นมันเสียบไว้ก่อนอันนี้ก็เป็นพวกชิ้นส่วนต่างๆที่เขาให้มามันสามารถเปลี่ยนได้อ่ะเนี่ยอย่างตรงท้องอย่างเงี้ย ก็สามารถแบบติดเข้าไปได้เลยนี่ก็จะเห็นอย่างเงี้ยคือไอตัว Astro Boy เนี่ยมันสามารถโชว์ได้เป็นแบบ3อย่างก็คือชุดเกราะแบบเต็มหมดเลยหรือ2คือแบบเป็นครึ่งเดียวแล้วก็3ก็คือถอดออกหมดโชว์ทั้งหมดโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะตัวกระสวยกันดีกว่า อ่ะมา ว้าว โหอันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อ๋อมันมีช่องเก็บให้เก็บหน้าเก็บอะไรอย่างเงี้ยเป็นชิ้นส่วนส่วนเปิดผมต้อง งี้ เชดเคสวยว่ะจริงๆอันนี้คือเราเอาหุ่น Astro Boy มาใส่เลย ดูดิเปิดมา คือไอ้ข้างๆพวกเนี้ยมันสามารถเก็บพวกนี้ได้ หลังจากที่เมื่อกี้อ่านคู่มือแล้วเดี๋ยวปิดก่อนให้ดูข้างหลังตรงนี้ครับทุกคนจะเป็นที่เปิดปิดไฟของตัวกระสวยเดี๋ยวเราใส่ฐานมันก่อน มาประกอบเข้าไปละ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีไฟนี่ข้างในแบบ6จุดบวกกับไฟที่อยู่ที่ตัวนี้ไอ้พวกที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันเอาไว้เก็บพวกแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆมันสามารถโชว์ได้หมดเลยนี่ เรียบร้อยครับหุ่น Astro Boy เท่ใช้ได้เลยอะแล้วก็ตัวกระสวยแม่งก็ทำออกมาได้แบบค่อนข้างดีอะตัวกระสวยเป็นพลาสติกหุ่น Astro Boy ก็จะเป็นแบบหุ่นเหล็กก็สามารถแบบ ขยับได้ก็ตามนี้ตัวนี้ แต่คลิปนี้ทุกคนผมมีของแถมอีกตัวหนึ่งก็คือผมได้ซื้อแบบว่าเรซิน Astro Boy มาอีกตัวหนึ่งตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้ต่อสักที รอที่จะประกอบพร้อมกับตัวนี้เนี่ยแหละ มาถ้างั้นเดี๋ยวเรามาประกอบเร็วๆกันเลยดีกว่ามา คลิปนี้เรา double review ไปเลย มันเป็นตัวที่ยังไงซื้อมาได้ก็จะไม่บ่น เราก็เลยซื้อมาเลยทีเดียว2ตัว นี่ อุ้ย สวยเสียดายนะตัวนี้มันไม่มีไฟ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบตัวแบบไอพ่นมันอะอันนี้คืออันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบเอฟเฟกต์ไอพ่นเหมือนกันทำเป็นเล่นไปเอฟเฟกต์มีเยอะหลายอันเลยนะเนี่ย นี่ อันนี้มันจะดูแบบดูดิบกว่าเนาะดูจริงจังกว่า อันนี้ยังดูมีความน่ารักหน่อย แต่นี่ดูแบบแตกๆหักๆแล้วก็หน้ามันก็ดูแบบ ดูไม่ใช่หน้าเดียวกัน อันนี้น่าจะคนพี่ส่วนอันนี้น่าจะคนน้อง อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นตัว เหมือนมันมีไฟปะอาจจะใช่ว่ะ เรามีถ่านแบบนี้ปะวะ อันนี้คือรอยแบบทำให้ดูสมจริง เพราะตอนแรกนึกว่าเฮ้ยอะไรวะทำไมมันเป็นรอยๆ อ๋อ มันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ผ่านการแบบสู้รบมา อันนี้เป็นเหมือนแบบสายไฟแบบเหล็กๆ หมดชั้นแรกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่2กัน นี่ ป้าย Last Leaf Astro Boy 135 ตัวทั่วโลก ตัวนี้เป็นตัวที่ 56โอ้อันนี้เป็นไอพ่นชิ้นใหญ่เลยอ่ะอันนี้อะไร อันนี้ก็เป็นควันเหมือนกัน วางไว้นี่ก่อน ชิ้นสุดท้ายทุกคนเป็นฐานมัน เหมือนในที่สวมแบบหัวของไอศาสตราจารย์ใน X-Men น่ะ ชื่ออะไรนะ ชาวเซเวีย นี่ก็ข้างหลังครับ เป็นโลโก้ Last Leaf งั้นเดี๋ยวเรามาประกอบตัวนี้แบบไวๆกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นไงบ้างครับกับ Astro Boy งานเรซิน1:4 ของ Last Leaf เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันก่อนดีกว่าสำหรับตัวนี้นะ ความสวยงามมาเทียบกัน 2 ตัว ตัวเนี้ยผมให้ประมาณ 9 เพราะว่ารายละเอียด detail ทำออกมาได้แบบดีแบบดีมากๆ แล้วก็ด้วยวัสดุอะไรก็ทำออกมาได้ดี ส่วนอันเนี้ยผมให้ประมาณแบบ 6.5 แล้วกัน คือผมว่ามันแบบ detail มันเหมือนแบบมันไปกองอยู่ข้างล่างเยอะอะและตัวมันก็ค่อนข้างตัวเล็ก และอีกอย่างหนึ่งหน้ามันก็จะดูแบบดูแปลกๆนิดนึง แต่ก็โอเค ก็ยังสวยงามแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากเท่ากับอันนี้ ส่วนเรื่องความยากง่ายในการประกอบตัวนี้ไม่ยากเลย เพราะว่าสำเร็จรูปมาอยู่แล้ว ผมให้ตัวนี้แบบ 5 คะแนนพอไม่ยากมาก สามารถแบบว่ามาประกอบเล่นได้ อาจจะมีเรื่องไฟนิดนึงกับพวกเขี้ยวต่างๆ ของเวลาเหมือนแบบเวลาเราประกอบอะอาจจะต้องดูดีๆนิดนึง ส่วนตัวนี้ประกอบไม่ยากเลยให้ 5 เหมือนกัน แต่เรื่อง detail อันเนี้ยมันไม่ค่อยดีเนี่ยมันแบบ แม่เหล็กมันไม่ค่อยดูดอ่ะ อันนี้โอเค เพราะว่ามันมีเสียบ หนักสุดน่าจะเป็นอันนี้เลยที่มันไม่ค่อยดูดเลยอ่ะ อันตรายนิดนึงเวลาถ้าสมมุติว่าเดินชนหรือว่าเวลาเราเคลื่อนย้ายต้องระวังนิดนึง โอเค ทุกคนคลิปนี้เราก็รีวิว Astro Boy ทั้ง 2 แบบ ถ้าทุกคนชอบแบบไหนก็ลองไปหาซื้อเก็บกันดูแล้วกัน ตัว Astro Boy มันก็น่ารักในแบบฉบับของมัน ถ้าอยากได้งานดีๆ ผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้ดีกว่า ราคาแบบน่าจะพอๆกัน ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ถ้าอยากให้ผมมารีวิวหุ่นโมเดลอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ โอเค คลิปนี้ผมไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
Burning the bridge that keeps us.